เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าธงชาติแต่ละชาติในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาจนถึงปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหนกันเชียว สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นระหว่างปีคศหนึ่งเก้าสามเก้าถึงปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้าแล้วแต่ละชาติจะมีการเปลี่ยนแปลงธงประจำชาติไปสักขนาดไหนงั้นวันนี้ เอส พี ไอ มี ยี่สิบ ธงชาติในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง versus กับปัจจุบันเรียกว่าธงชาติของไทยก็สุดยอดจริงๆนะเนี่ย หนึ่ง รัสเซีย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรัสเซียคือสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต แต่ปัจจุบันนั้นธงชาติของรัสเซียคือธงชาติสหพันธรัฐรัสเซียมีลักษณะเป็นแถบสามสีขาวน้ำเงินแดง สอง เมียนมา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมียนมามีการเปลี่ยนแปลงธงมากกว่าหกรูปแบบ แต่ธงชาติปัจจุบันของเมียนมาที่เราเห็นนั้นมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบ นี้เอง สาม จีน ธงชาติจีนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสมัยที่ยังเป็น The Republic of China ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งธงชาตินี้ปัจจุบันนั้นก็คือธงชาติของไต้หวันนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันธงชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือทั่วไปเรียกว่าธงแดงห้าดาว สี่ แอฟริกาใต้ ธงชาติของสหภาพแอฟริกาใต้นี้ถูกใช้เมื่อปีคศหนึ่งเก้าสองแปดถึงคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงธงชาติในปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ที่ใช้ในปัจจุบันที่เราเห็นนี้แหละ ห้า โปแลนด์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองธงของรัฐบาลใต้ดินโปแลนด์มีการถูกใช้ในปีหนึ่งเก้าสามเก้าถึงปีหนึ่งเก้าสี่ห้า และนี่ก็คือธงชาติในปัจจุบันของโปแลนด์ หก อิรัก ธงชาติในช่วงสงครามโลกของอิรักนั้นถูกใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองสี่ถึงปีหนึ่งเก้าห้าแปด ซึ่งธงชาติของอิรักในปัจจุบันถูกใช้เมื่อปีหนึ่งเก้าหกสามและมีข้อความที่เขียนเป็นภาษาอาหรับว่าอัลลอฮูอักบัรซึ่งหมายความว่าพระอัลเลาะห์เจ้าทรงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เจ็ด ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองธงชาติทหารเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นเลยทีเดียวซึ่งธงชาตินี้เรียกว่าอาทิตย์อุไร และปัจจุบันธงชาติอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นคือฮิโนมารุหรือวงกลมดวงอาทิตย์ แปด อิตาลี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในสมัยที่อิตาลียังเป็นสาธารณรัฐสังคมอิตาลีหรืออยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ มีการใช้ธงที่มีตรงกลางเป็นรูปอินทรีสีเทา แต่ในปัจจุบันนั้นธงชาติของสาธารณรัฐอิตาลีไม่มีรูปนกอินทรีเหล่านั้นอีกแล้วซึ่งธงนี้เรียกว่าธงไตรรงค์ถูกใช้ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด เก้า อัฟกานิสถาน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองยังคงใช้ชื่อว่าสาธารณรัฐอัฟกานิสถานและมีธงแถบสีดำแดงเขียวตรงกลางมีตาแผ่นดินแต่ในปัจจุบันนั้นมีการใช้ธงชาติของเอมิเรตอิสลามอัฟกานิสถานที่พื้นธงมีสีขาวและก็มีข้อความชาฮาดะสีดำ สิบ เวียดนาม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นยังคงเป็นราชวงศ์เหงียนซึ่งธงชาตินี้มีการใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ปัจจุบันเวียดนามก็ได้กลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกับธงชาติที่มีชื่อว่าธงแดงดาวเหลืองมีการใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนถึงปัจจุบัน สิบเอ็ด แคนาดา ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง แคนาดายังอยู่ในสมัยอาณานิคมของอังกฤษซึ่งมีการใช้ธงนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสอง ถึงปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ซึ่งปัจจุบันนั้นธงชาติของแคนาดาก็ได้เปลี่ยนเป็นธงใบเมเปิลซึ่งมีการใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า จนถึงปัจจุบัน สิบสอง ลาว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองลาวตกเป็นรัฐอารักขาของฝรั่งเศสช่วงแรกคือมีการใช้ธงนี้มาตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดเก้าสาม ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แต่ปัจจุบันนั้นธงชาติของประเทศลาวคือธงดวงเดือนเป็นธงประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จนถึงปัจจุบัน สิบสาม สหรัฐอเมริกา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองบนธงของสหรัฐอเมริกามีดาวแค่ สี่สิบแปด ดวงเท่านั้น นั่นหมายถึง สี่สิบแปด รัฐ แต่ปัจจุบันธงชาติของสหรัฐอเมริกามีดาวมากถึง ห้าสิบ ดวง โดยมีการเพิ่มสองรัฐเข้ามานั่นก็คือ รัฐ阿拉สกาและรัฐฮาวาย สิบสี่ อิสราเอล ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยที่อังกฤษยังคงปกครองอยู่ จึงต้องใช้ธงสีแดง และมีธงยูเนียนแจ็คของอังกฤษติดอยู่ด้านบนซ้าย พร้อมกับตัวหนังสือที่เขียนว่าปาเลสไตน์ โดยธงนี้ใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าสี่แปด ปัจจุบันนั้นอิสราเอลใช้ธงสีขาว มีแถบสีน้ำเงินพาด ทั้งบนและล่าง ตรงกลางมีดวงดาวแห่งเดวิดสีฟ้า เริ่มใช้เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่แปด สิบห้า สเปน ในสมัยจอมพลฟรังโก สเปนใช้ธงชาติในรูปแบบนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามแปด ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งธงชาติปัจจุบันที่เราเห็นเริ่มใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน สิบหก เยอรมนี แน่นอนว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีการใช้ธงสัญลักษณ์ของนาซี หรือพรรคนาซี เป็นธงประจำชาติ ซึ่งปัจจุบันธงชาติของเยอรมนีก็ได้เปลี่ยนแปลงไป และเปลี่ยนชื่อใหม่คือธงสหพันธ์และธงพาณิชย์ เริ่มใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า เป็นต้นมา สิบเจ็ด อินโดนีเซีย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ธงของหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของดัตช์ที่ถูกยึดภายใต้จักรวรรดิญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สอง ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า อินโดนีเซียก็เลยได้ใช้ธงของจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่ปัจจุบันมีแค่สองสี สีแดงขาวใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึงปัจจุบัน สิบแปด กัมพูชา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่น ซึ่งเริ่มใช้ธงชาตินี้ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งปัจจุบันธงชาติของกัมพูชาที่เราเห็นถูกใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในรูปของธงชาติก็จะมีปราสาทหินนครวัดสามยอดสีขาว สิบเก้า อินเดีย อินเดียมีการใช้ธงชาติสวราชอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่สาม ถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แต่ปัจจุบันนั้นธงชาติของอินเดียได้เปลี่ยนแปลงไป โดยมีชื่อว่าตีรังคา แปลว่าสามสี เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ยี่สิบ ธงชาติไทย ธงชาติไทยมีชื่อว่าธงไตรรงค์ถูกใช้อย่างเป็นทางการเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เนื่องจากสยามหรือไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของยุโรปเลย ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงธงชาติ มีการใช้ธงไตรรงค์แบบนี้ ถึงในสมัยก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงธงชาติ ก็เป็นเพราะว่าคนไทยเปลี่ยนแปลงเอง ไม่ได้มีชาติใดมาเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เรียกได้ว่าชาติยุโรปไม่เคยมาย่ำยีความเป็นไทยได้เลย เป็นอีกกำลังลากับคลิปคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้ไปแบบจัดเต็ม ก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ด้วยนะ อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ